วันที่ 4 ของการเดินทาง หลังจากที่ผิดหวังจากการข้ามไปเวียงจันทน์ วันนี้พวกเราตั้งใจว่าจะขับออกจากจังหวัดหนองคายเพื่อไปยังบึงกาฬ โดยในวันนี้เราจะไปหามื้อเช้ากินกันที่ตลาดท่าเสด็จ เป็นตลาดที่อยู่ในตัวเมืองหนองคาย และอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากที่พักของพวกเรามากนัก ระหว่างทางไปตลาดท่าเสด็จ พวกเรามาเจอกับจุดชมวิวมุมสูง ที่มีลักษณะเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ 3 ต้น และมีทางบันไดที่จะให้ขึ้นไปชมวิวริมโขงด้านบนได้ ซึ่งบริเวณนี้เขาจะเรียกกันว่าหนองคาย Walking Street หรือถนนคนเดินหนองคาย เป็นถนนคนเดินที่จัดขึ้นในทุกๆวันเสาร์ช่วงบ่ายๆ ไปจนถึง 4 ทุ่มของวัน เราขี่มาถึงตลาดท่าเสด็จในช่วงที่เช้ามาก โดยที่ร้านส่วนใหญ่แถวนี้เพิ่งจะเริ่มเปิดกัน รวมถึงร้านกาแฟเวียด ร้านอาหารเวียดนามที่เราจะมากินกันในวันนี้ โดยในวันนี้เราได้ลองกินอาหารเวียดนามกันหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นเฝอยวน แล้วก็ข้าวเกรียบปากหม้อยวน ข้าวเกรียบปากหม้อยวน เป็นเมนูเวียดนามที่ผมเพิ่งจะเคยกินที่นี่เป็นครั้งแรก โดยมันจะมีหน้าตาคล้ายๆกับพิซซ่า แต่รสชาติจะคล้ายๆกับขนมโตเกียว แต่มันจะมีความกรอบและอร่อยกว่า เนื่องจากบริเวณแป้งจะเป็นข้าวเกรียบ ซึ่งจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มที่มีรสชาติเปรี้ยวหวาน หรือจะทานคู่กับซอสพริกซอสมะเขือเทศก็ได้ แล้ววันนี้ผมก็ได้ลองกินโกโก้ไข่ โดยมันจะเป็นโกโก้ร้อนที่ท็อปปิ้งด้วยโฟมไข่แดงสด ซึ่งรสชาติมันก็แปลกดี แต่ผมไม่ค่อยจะชอบมันเท่าไหร่หลังจากขี่ออกจากตัวเมืองได้ประมาณ 15 นาที เราก็มาถึงที่ศาลาแก้วกู่ หรือที่ชาวหนองคายเขาจะเรียกง่ายๆกันว่าวัดแขก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดูจะคล้ายๆกับสวนสาธารณะ แต่มีรูปปั้นขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเฉพาะตัวประดับอยู่ในทุกๆบริเวณ โดยรูปปั้นส่วนใหญ่จะเป็นรูปปั้นเทพเจ้า ตามตำนานความเชื่อในศาสนาต่างๆที่คนไทยนับถือ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 บนพื้นที่ขนาด 42 ไร่ ภายใต้แนวคิดที่ว่าทุกศาสนาจะสามารถอยู่รวมกันได้ และผู้ที่วางแนวคิดออกแบบและสร้างรูปปั้นทุกตัว คือคุณปู่บุญเหลือสุรีรัตน์ ซึ่งปัจจุบันท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากเดินวนอยู่รอบๆได้สักพัก เราก็เข้ามายังตัวศาลาแก้วกู่ ศาลาที่มีสถาปัตยกรรมคล้ายๆกับมัสยิดของศาสนาอิสลาม และที่ชั้นบนจะเป็นเหมือนกับชั้นที่รวบรวมรูปปั้นต่างๆ เข้าของเครื่องใช้ ที่คุณปู่บุญเหลือสุรีรัตน์เคยใช้สมัยยังมีชีวิตอยู่ และมีเหมือนกับรูปภาพสมัยที่สถานที่แห่งนี้เพิ่งเริ่มสร้างใหม่ๆ ซึ่งรูปภาพเก่าๆเหล่านี้พอได้มองมันเข้านานๆ ก็รู้สึกหลอนๆอยู่เหมือนกัน หลังออกจากศาลาแก้วกู่ พวกเราขี่รถออกมาเพื่อเติมน้ำมัน ให้เตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางเพื่อเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬในวันนี้ แต่เมื่อพวกเราเริ่มขี่เข้าสู่จังหวัดบึงกาฬได้ไม่นาน ก็มีเหตุที่ทำให้เราต้องจอดพักรถ เนื่องจากวันนี้บอสจะมีเรียนออนไลน์ในช่วงบ่าย ซึ่งจะเรียนตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6 โมงเย็นเลย ระหว่างที่นั่งพักกินข้าว พวกเราจึงตกลงกันว่าจะให้ผมออกเดินทางล่วงหน้าเข้าสู่ตัวเมืองบึงกาฬก่อน เพื่อไปหาที่พักสำหรับวันนี้ ระหว่างที่มีเวลาเหลือๆเพื่อรอก่อนจะไปหาที่พัก ผมเลือกที่จะไปขี่รถเล่นเพื่อสำรวจรอบๆเมืองก่อน หลังจากที่จอดรถเดินเล่นอยู่ริมโขงได้สักพัก ผมก็มาเจอกับราชวดีเรสซิเดนซ์ ซึ่งจะเป็นที่พักให้กับพวกเราในบึงกาฬคืนนี้ หลังจากขนของขึ้นมาบนที่พักเสร็จ ผมลงไปนอนฟุบลงบนเตียง ซึ่งกว่าจะรู้สึกตัวอีกที เวลาก็ผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว และหลังจากตื่นขึ้นมา ผมก็ออกไปเดินเล่นบริเวณรอบๆแถวนี้ การที่พาตัวเองมาเดินชิลที่จังหวัดบึงกาฬได้ เอาจริงๆ มันก็ทำให้ผมรู้สึกดีใจขึ้นมาเหมือนกันนะ มันเหมือนเป้าหมายที่เคยวางไว้ และอยากลองทำ มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา การเดินทางขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวแบบ Roadtrip มันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในหัวผม และอยากลองทำมานานมากแล้ว ซึ่งการได้มาลองทำ มันเป็นเหมือนการได้ปลดล็อกค่าประสบการณ์ชีวิต เหมือนเราได้อัพขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่ง ซึ่งก็รู้สึกขอบคุณครอบครัวเหมือนกันที่คอย support ในสิ่งที่ผมอยากทำ แม้มันจะดูอันตรายในสายตาพวกเขา แต่ก็ยังให้อิสระในสิ่งที่ผมอยากจะทำ เมื่อผมเดินขึ้นกลับมาที่ริมโขง บริเวณนี้ก็ดูจะเริ่มหนาแน่นไปด้วยผู้คน ที่มาใช้พื้นที่สาธารณะแถวนี้ในการออกกำลังกายและนั่งพักผ่อน และเริ่มมีร้านค้าบางส่วน เริ่มทยอยมาตั้งร้าน เนื่องจากบริเวณนี้ตอนกลางคืนจะมีการเปิดเป็นตลาดด้วย และหลังจากที่ได้เจอกับบอส พวกเราก็มาหาของกินเป็นมื้อเย็นกันที่ตลาดนี้แหละ แผนในการเดินทางของเช้านี้ หลังจากทานมื้อแรกของวัน ผมมีเป้าหมายที่จะเดินทางไปที่หินสามวาฬ สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังลำดับต้นๆของจังหวัดนี้ แต่ในการเที่ยวหินสามวาฬในวันนี้ผมต้องลุยเดี่ยว เนื่องจากบอสขอแยกตัวไปเรียนออนไลน์อีกเหมือนเคย ซึ่งเราจะนัดเจอกันในช่วงบ่ายที่วัดภูทอก เมื่อมาถึงที่หินสามวาฬ เราจะต้องทำการลงทะเบียน และแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนตามมาตรการคัดกรองโควิด-19
วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็โชว์หลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะ
การจะขึ้นไปบนหินสามวาฬจำเป็นจะต้องเหมารถของเจ้าหน้าที่ในการขึ้น ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่เที่ยวละ 500 บาทต่อ1รอบ สำหรับการจะขึ้นไปคนเดียว ผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกัน ผมจึงเลือกที่จะรอในการหารค่ารถกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นๆที่จะขึ้นไปด้านบน ตามคำแนะนำของพี่เจ้าหน้าที่ที่บอกมา ในระหว่างรอ ผมเดินออกไปซื้อโกโก้เย็นที่ร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆ แล้วกลับมานั่งรอนอนรออยู่เกือบชั่วโมง จนในที่สุดก็มีพี่ๆที่มาจากเพชรบูรณ์ ยอมให้ผมหารค่ารถขึ้นไปด้วย หินสามวาฬจะเป็นเหมือนจุดท่องเที่ยวไฮไลท์ของภูสิงห์ ซึ่งก่อนที่จะไปยังหินสามวาฬ พี่เจ้าหน้าที่คนขับรถจะพาเรามาที่ลานธรรมก่อน ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดสถานที่ท่องเที่ยวของภูสิงห์เหมือนกัน หลังจากออกจากลานธรรมมาได้ไม่นาน เราก็มาถึงยังที่หินสามวาฬ โดยที่บริเวณของหินสามวาฬนั้นจะเป็นหน้าผาสูง แยกตัวออกเป็น3ก้อนใหญ่ๆ เรียงต่อกัน ซึ่งหิน3ก้อนนี้เมื่อมองดูจากระยะไกลๆ จะคล้ายกับฝูงครอบครัวปลาวาฬที่กำลังว่ายน้ำเล่นอยู่ ราวกับว่ามีคนมาจัดวางเรียงมันไว้ ซึ่งในความเป็นจริงมันคงเป็นแค่ความบังเอิญของธรรมชาติ ที่ได้สรรสร้างสถานที่สวยงามเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งในความสวยงามเหล่านี้มันก็ได้เรียกร้องให้ผมได้ออกมาพบเจอกับมัน ผมและพวกพี่ๆได้พูดคุยและทำความรู้จักกันตลอดเส้นทางที่อยู่บนท้ายกระบะ และพวกเราก็ได้ไปเที่ยวอีกหลายสถานที่บนภูสิงห์ ไม่ว่าจะเป็นที่จุดชมวิวหินช้างสี แล้วก็ประตูภูสิงห์ ที่ที่มีหินขนาดใหญ่2ก้อนตั้งอยู่ริมผา มองดูแล้วคล้ายๆกับช่องเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของภูสิงห์แห่งนี้เลย และสถานที่สุดท้ายที่พี่เจ้าหน้าที่จะขับรถพาพวกเราไป คือจุดชมวิวสางร้อยบ่อ เป็นจุดชมวิวลานหินเล็กๆ ที่บริเวณนั้นจะมีหลุมขนาดใหญ่และเล็กสลับกันไปอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อการท่องเที่ยวบนภูสิงห์จบลง มันก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องล่ำลากับพวกพี่ๆ มิตรภาพเล็กๆ ที่ท้ายกระบะ
พี่ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ ขอบคุณมากครับ
เจอกันใหม่นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผมออกจากภูสิงห์ในเวลาประมาณเที่ยงวัน และมาแวะร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ๆกับวัดภูทอก สถานที่ที่ผมจะนัดเจอกับบอสในช่วงบ่ายวันนี้ สาเหตุที่ผมและบอสเลือก Roadtrip มายังจังหวัดบึงกาฬก็เป็นเพราะภูทอกนี่แหละ ภูทอกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแรกเลย ที่พวกเราเลือกกันว่าจะต้องมาถึงให้ได้ภายในทริปนี้ หลังจากผ่านจุดคัดกรองบริเวณหน้าวัดภูทอก ผมก็ได้เข้ามารอบอสบริเวณทางขึ้นภู และหลังจากที่ผมรออยู่ประมาณ 15 นาที บอสก็ได้เป็นอิสระกับการเรียนในวันนี้ หลังจากที่ใช้เวลากับมันในตลอดช่วงเช้า
นี่เรามาถึงตรงนี้ได้นี่ก็ภูมิใจเหมือนกันนะ เพราะว่า ขับมอเตอร์ไซค์มานี่ก็แบบ
เออ ไม่งั้นนี่ก็เหมือนแบบจุดหมายแทบจะสุดท้ายแล้วนะ
ฮะ คือก็ต้องแบบ แปลกๆนิดนึงนะ
การจะขึ้นภูทอก เราจะต้องเดินขึ้นเขาที่มีด้วยกันทั้งหมด 7 ชั้น ซึ่งไอ้3ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นทางบันไดชันๆยาวๆ ซึ่งก็เล่นเอาพวกผมหอบอยู่เหมือนกัน แต่หลังจากที่ผ่าน3ชั้นแรกมาได้ เส้นทางก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสะพานไม้ทอดยาวระนาบไปกับผาของภูทอก ซึ่งคนที่กลัวความสูงจะต้องไม่ชอบเส้นทางแบบนี้แน่ ในบางช่วงของเส้นทางเราจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม้บางส่วนจะมีสภาพที่เก่าและไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก พวกเราจึงค่อยๆเดินอย่างมีสติเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตราย และพวกเราก็ได้มาเจอกับฝูงผึ้งจำนวนนับพันที่กำลังจะสร้างรังใหม่ บินว่อนอยู่เต็มเส้นทาง ซึ่งพวกเราก็ต้องยอมเดินตัวเกร็งอย่างช้าๆ เพื่อค่อยๆผ่านฝูงผึ้งฝูงนี้ไป ซึ่งถ้าเราไม่ยอมเดินผ่านเส้นทางนี้ เราจะต้องเดินอ้อมภูทอกไปอีกฝั่ง ซึ่งมันจะไกลและเสียเวลามาก แต่สุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ด้วยดี พวกเราทั้งสองคนไม่โดนผึ้งต่อยกันเลยสักตัว และหลังจากนั้นพวกเราก็มานั่งพักเหนื่อย ตรงบริเวณศาลาส่วนที่แยกออกมาของชั้นที่ 5 และเมื่อพักจนหายเหนื่อย พวกเราก็เริ่มออกเดินต่อ เพื่อขึ้นไปยังชั้นที่ 6 ของภูทอก ซึ่งชั้นที่ 6 จะเดินยากอยู่นิดหน่อย เนื่องจากทางเดินบางช่วงจะมีก้อนหินยื่นออกมา ทำให้พวกเราต้องเดินเบี่ยงตัวเล็กน้อยเพื่อหลบก้อนหินเหล่านั้น และในที่สุดพวกผมก็เดินขึ้นมาถึงยังชั้นที่ 7 ชั้นสุดท้ายของภูทอก วิวและบรรยากาศด้านบนที่ยอดของภูทอก ผมว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ ที่ผมยอมแลกความเหนื่อย เพื่อเดินขึ้นมาจนถึงด้านบนนี้ได้ ระหว่างทางลงพวกเราได้พบเจอกับอีกหลายสถานที่ที่อยู่บนภูทอกที่ไม่เหมือนกับตอนเดินขึ้นมา เนื่องจากพวกเราแยกเดินลงมาอีกเส้นทางหนึ่ง ทำให้ได้รู้ว่าภูทอกดูจะกว้างใหญ่กว่าที่พวกเราคิด ถ้าจะเดินรอบภูทอกให้ครบทุกสัดส่วนคงจะใช้เวลาเป็นวันๆแน่ หลังจากที่ลงมาถึงด้านล่าง พวกเราตั้งใจกันว่าจะไปดูพระอาทิตย์ตกที่บึงโขงหลง ซึ่งมันก็แปลกนะ เวลาออกมาเที่ยว การมาดูพระอาทิตย์ตกจะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบมากๆ ทั้งๆที่จริงๆแล้วพระอาทิตย์มันก็ตกที่เดิมของมันทุกวัน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องที่แสนจะธรรมดาแบบนี้พิเศษขึ้นมาได้ คงเป็นเพราะเราได้เห็นเรื่องที่แสนจะธรรมดาเหล่านี้ในมุมมองใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งมันก็คงจะเหมือนบางสิ่ง ถ้าเราได้มองมันในอีกมุมมองหนึ่ง มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่มีค่าและพิเศษสำหรับเราก็ได้
ไม่ได้วิ่งไม่ได้
ระหว่างทางของชั้นที่2
เออ
<laughs> จานบอลหอบแดก